ข้อ 19 จงพิจารณาข้อความดังต่อไปนี้ 1. เหล็กในสถานะของแข็งนะครับบวกกับออกซิเจนที่เป็นแก๊สได้เป็น Fe2O3 คูณกับ 3 น้ำนะครับ มีตัวเร่งปฏิกิริยาคือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ข้อ 2 ครับ C6H14 บวก 9 ออกซิเจน กลายเป็น 6 คาร์บอนไดออกไซด์บวก 7 น้ำ ข้อ 3 Au 199 ครับหรือทองคำที่มีไอโซโทป ที่มีเลขมวลเป็น 199 ใช้ในการวินิจฉัยตับ จากข้อความข้างต้นมีข้อความถูกต้องทั้งหมดกี่ข้อความกอไก่ไม่มีข้อใดถูก ขอไข่1ข้อ คอควาย2ข้อ งองูถูกทุกข้อ ก็หาข้อที่ถูกต้องนะครับ มาพิจารณากัน ข้อแรกนะครับ บอกว่าปฏิกิริยา Fe หรือเหล็กนะครับ Fe คือเหล็ก เจอกับออกซิเจนนะครับ กลายเป็น Fe2O3 มีน้ำอยู่3อะตอมประกอบด้วย อันนี้นะครับก็คือสนิมเหล็กนะครับ ซึ่งปฏิกิริยาการเกิดสนิมเหล็กนะครับ มีตัวเร่งปฏิกิริยาคือน้ำนะครับ H2O ไม่ใช่ H2O2 หรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ คนละตัวกัน ดังนั้นข้อ 1 ผิดนะครับ ข้อ 2 นะครับ เป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้ของไฮโดรคาร์บอนนะครับ ข้อนี้ครับถ้าพิจารณาดูจะพบว่า มันดุลสมการผิดนะครับ ถ้าพิจารณาคาร์บอนครับ ตรงนี้มีคาร์บอน 6 อะตอม นะครับ ตรงนี้คาร์บอน 6 อะตอมอันนี้ถูกอยู่นะครับ ไฮโดรเจนที่ 14 ตรงนี้7คูณ2เป็น 14 นะครับ แต่ตรงนี้ดุลผิดตรงออกซิเจนครับ โดยออกซิเจนตรงนี้ครับดุลได้ 18 แต่ตรงนี้เป็น 12 บวกกับ 7 เป็น 19 ดังนั้นข้อนี้จึงดุลผิดนะครับ การดุลสมการของข้อนี้ที่ถูกต้องนะครับ คือ 2C6H14 นะครับ 2C6H14 บวกกับ 19 ออกซิเจนนะครับ กลายเป็น 12 คาร์บอนไดออกไซด์บวกกับ 14 H2O นะครับ ข้อแบบนี้จึงจะถูกนะครับ แบบนี้ถูก ข้อ 3 ครับ Au 199 ก็คือทองคำนะครับ ที่มีเลขมวลเป็น 199 ใช้ในการวินิจฉัยตับผิดนะครับ ใช้ในการวินิจฉัยไตนะครับ อันนี้ผิด ดังนั้นข้อความทั้งต้นมีข้อความถูกต้องกี่ข้อความจึงตอบข้อกอไก่ครับ คือไม่มีข้อใดถูกต้องนั่นเองครับ